ต่อตอน2นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้นี้ ได้กินกาแฟไปนะครับ แล้วก็กลับมาดูทีเอ้ามันก็มีอะไรให้คอมเมนต์อยู่นะ <laughs> นะครับ พอเบอร์ก็เป็นอย่างนี้นะครับอ่ะเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็ผ่านไปนะครับ จึงฮะ นี่ โอ้โหตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยนะ ขาวเดินนะครับแก้ไขปัญหายังไงถึงจะดีที่สุดนะครับนี่ตานี้ดีกว่าครับ ตานี้ชัวร์เลยครับนี่อันนี้ก็ถ้าปิดตรงนี้ก็ได้แต้มมากกว่าเดิมนะครับเห็นไหมครับมันอย่างนี้คุ้มครับ ถ้าไม่ปิดก็ได้นะครับ โทษที แบบนี้นะครับถ้าไม่ปิดก็ได้นะเดินขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะให้เขาเชื่อมกันก็ได้นะครับเราก็ยังเป็นรูปร่างหมากที่ดีมากอยู่ดีนะฮะ นี่นะครับ เป็นรูปร่างหมากที่เราไม่ได้เสียเปรียบมากนะครับ มันเป็นกลุ่มหมากที่เราจะไม่โดน แบบในเกมจริงนะครับในเกมจริงเราเล่นแบบกลุ่มหมากมันเหลือเล็กนิดเดียวใช่ไหมมันก็เป็นกลุ่มอ่อนแอนะฮะ มันจะโดนโจมตีง่ายๆนะครับ นะอันนี้พอกินกาแฟแล้วกลับมาดูอีกทีอ้าวฉันลืมดูตรงนี้นี่นะ <laughs> โอ้ไม่ต้องไปกินหรอกครับรูปนี้ครับไม่ต้องกินนะครับ เดินนะครับ กระโดดสองเลยก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วเขากินจะเป็นยังไงล่ะครับเราก็อัตลิเลยสบายชอบเลยนี่อย่างนี้เอากินไปเลยเห็นไหม กินเสร็จปุ๊บนะ ตีเลย ตีเลยครับสบายสบายรอดง่ายๆเลยครับได้โจมตีด้วยนะครับนี่ถ้าเขากินนะ เห็นไหม นะ โอ้โห ไม่รอดแล้วอย่างนี้คือหลงกลแล้ว แต่คือเขาก็พอเราหนีปุ๊บเดี๋ยวก็ปกติก็ต้องมา ป้องกันอยู่แล้วนะครับ เขาจะต้องป้องกันอยู่แล้วนะ อันนี้คือตัดนะ ก็จะเห็นว่ามันบางรูปแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปรับนะครับไม่ต้องไปรับหรอก เราต้องใช้ประโยชน์จากการที่เขาจะมากินเราเนี่ยแหละครับ นะครับ คราวนี้พอกินกาแฟเข้าไปปุ๊บโอ้โหมีอะไรให้เล่นเยอะเลย <laughs> อันนี้ตัดมาก็เป็นตาที่ดีนะครับ โอเค รับเฉยๆก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วตานี้ก็ ไงล่ะครับ รับแบบธรรมดาดีกว่านะ รับธรรมดาดีกว่า เนี่ยเพราะเราก็ยังมีเข้ามุมแล้วก็มีมาตัดได้ที่หลังนะครับแต่ก่อนตัดเราจะ เชื่อมก่อน เราก็จะไปตัดนะครับเชื่อมด้วยปากเสือเนี่ยครับเขาก็ อยากเชื่อมแน่นอนนะพออยากเชื่อมปุ๊บนะครับเราก็หันกลับไปเล่นงานกลุ่มนี้ต่อนะ สนุกสนานดีนะครับนี่ <laughs> ไอ้กลุ่มดำข้างบนมันก็เป็นกลุ่มอ่อนแอแต่มันตายยากอยู่ครับ ตายยากอยู่ นี่ถ้าเขาจะสวนกลับนะครับมันก็ เราก็ไม่ได้ตายง่ายๆนะครับเห็นไหม จะล้อม ยากครับรอดแล้วรอดแล้ว รอดได้ไม่ยากนะครับ รอดแล้วนะครับมา แล้วก็เราก็นะมีรอยตัดเขามีรอยตัดเยอะถ้าเขาพยายามจะล้อมแบบนี้นะถ้าพยายามนะ เขาจะมีรอยตัดเยอะนะครับให้เราเล่นต่อนะครับ แต่เมื่อกี้นะครับคือถ้าเขาเล่นผิดขึ้นมา ทีนึงเราก็แบบ รอดแบบสวยๆหน่อยก็คือเลือกแลกกันนะครับ ก็ได้กินนะครับ เฮ้ย เขาก็จะ เรียกว่าอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่ง ผิดไปเม็ดหนึ่งจริงๆขาวต้องกินเลย นะครับต้องกินเลยนะ แรกๆกันนะเขาก็ได้ความแข็งแรงเป็นรูปปงนูกิ ตรงกลางไปนะครับ แต่เราก็ได้กินได้รอดเลยชัวร์ๆนะครับ คราวนี้ก็ ปงนูกิเนี่ยเราก็ต้องมาดูอีกว่า อีกฝ่ายหนึ่งมีความสามารถระดับไหนนะครับที่จะใช้ปงนูกิให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ซึ่งถ้าออกมารูปนี้เนี่ยพี่ก้องก็ยังได้เปรียบอยู่ดี <laughs> เพราะเขาเก่งมาก ก็ใช้ปงรุกิได้เก่งแน่นอนนะใช้โจมตีไปทั่วเลยนะครับแต่นี่ก็เรียงให้ดูครับว่ามันเล่นอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเราไม่อัตลิสวนล่ะนะครับ เราก็ได้สร้างรูปหมากตรงกลางนะ ง่ายๆนะครับฟรีๆสบายๆเลยนะครับ นะ มาดูกันต่อนะครับเอาแบบในเกมจริงดีกว่าเนาะ อ้าวไม่นี่ไม่ใช่เกมจริง อัตลิกัน เชื่อมเฮ้ย อันนี้ก็คอมเมนต์ไปแล้วนะครับอันนี้พลาดนะครับพลาด ดีรับไป อันนี้ออกมาดี นะผมชอบรูปนี้นะครับบอกว่า มาทำลายตรงนี้นะครับ เอามาเล่นก่อนนะครับ อ่านมาก็ดีครับตรงนี้หมากดำเล่นได้ดี นี่ตรงจังหวะนี้นะครับเขารับนี่นะครับ เอาอ่านหมากให้ดีกันนะครับ เราจะเล่นตรงไหนดีนะฮะ เล่นแบบให้หมากขาวอ่อนแอที่สุดนะ ตานี้ก็ได้นะครับถ้า อันนี้คือกรณีพี่ก้องรับพลาดแล้วกันนะครับซึ่งเกิดยากนะครับมันจะเกิดยากมาก <laughs> นะมันจะเกิดยากมากนะครับ แต่ถ้า รับแบบนี้ล่ะนะครับมันก็ มีตาให้ เนี่ยนะ อันนี้เราก็จะเห็นว่านะครับหมากขาวก็อ่อนแอขึ้นนะครับอ่อนแอขึ้นเลยนะครับ หมากขาวก็ต้องควรจะรีบเดินให้รอดหรือต้องมาซ่อมรูปร่างหมากใช่ไหม แล้วซ่อมรูปร่างหมากนี่เราก็เบียดเข้าไปอีกครับ ลดแต้มลดอะไรได้เยอะอยู่ครับนี่นะครับ อันนี้ ทางรูปนะครับ เดี๋ยวเราเดินตามในเกมจริงนะครับมาดูว่าพี่ก้องเล่นอย่างนี้ พี่ก้องเล่นมาอย่างนี้นะครับเราต้องแบบ โหดต้องโหดให้สุดครับ เราต้องไปให้สุดครับ ไปให้สุดขอบฟ้านะครับ โหดต้องโหดให้สุดครับ เดินตามนี้แล้วนะครับแล้วเราก็ เดินปักเสือนะครับ เอาแล้วสนุกแล้วคราวนี้สนุกแล้ว <laughs> ดำจะตายไหมนะครับเราต้องมานั่งอ่านหมากดูก่อนนะครับดำจะตายไหม ถ้าไปเชื่อมก่อนนะครับไปเชื่อมในปากเสือก่อนนะครับ เชื่อมในปากเสือก่อนเขาก็อาตาลิเชื่อมนะครับ ถ้า หมากขาวเชื่อมตานี้นะครับหมากดำก็จะตัดตรงนี้ เฮ้อมาดูกันนะครับมาดูกัน จะรอดใครจะรอดไหมเนี่ย มันจะมีโอกาสรอดไหมเนี่ย ล้อมนะครับ อาตาลินะครับ กินนะ เชื่อมใครตายก่อนนะครับโอ้หมากดำตายก่อนนะโอเคงั้นเปลี่ยนแผน <laughs> เปลี่ยนแผนครับว่างั้น อาตาลิทันที ฮะเชื่อมนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ กลับมาเชื่อม กลับมาเชื่อมตรงนี้นะ เอ๊ะ แผนก็คล้ายๆเดิมเนาะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ แต่เราลองอาจจะ มาไตริตรงนี้แทนนี่ เอาแล้วสนุกแล้วถ้าอาไตริตรงนี้แทนแล้วก็ ครับถ้ากินอย่างนี้ก็มาเล่นโค้กันครับ มาเล่นโค้กันครับ เป็นโค้ที่ไม่ธรรมดานะครับเป็นโค้ที่แบบใหญ่นะครับ ขาวตายหมดเลยนะครับถ้าขาวเล่นผิดก็ตายหมดเลยนะครับโค้นี้นะ นะครับ อันนี้คือถ้าขาวจะหนีนะขาวจะหนีนะ เราก็ ล้อมไว้ก่อนได้นะครับมันต้องมาเล่นโคะกันนะ มันไม่ใช่จบง่ายๆนะครับรูปเมื่อกี้นี่จริงตั้งแต่เม็ดแรกที่ดำเล่นเนี่ย เม็ดเนี่ยมันโหดมากนะครับแต่ต้องเล่นให้เป็นนะครับเม็ดไขว้เนี่ยนะครับ เม็ดไขว้กันนะครับท้าไขว้เลย <laughs> เดี๋ยวผมดูนาฬิกาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำงานสายนะ ไปสอนเด็กไม่ทันนะครับ ได้ทำงานสอนหมากล้อมนะงานที่ตัวเองรักแล้วก็ต้องทำให้ดีนะ <laughs> ดูเกมจริงเล่นยังไงเอ่ยโอ้โห เกมจริงนะก็เดินได้ดีประมาณนึงนะครับ ถือว่าโอเคนะ ตัดนะครับแลกกันไปนะครับแลกกันไป แต่มันจะมาหนักตรงกลางนะครับกลุ่มตรงกลางนี่มันก็อ่อนแอเหมือนเดิมนะฮะอ่อนแอเท่าเดิม นี่จริงๆแล้วเราย้อนกลับไปเราก็อาจจะไม่ควรจะไปโจมตีก็ได้นะครับ หรืออาจจะเล่นตาอื่นแทนนะมันมีตาใหญ่กว่านั้นเยอะนะครับนี่ อย่างเช่นตานี้ครับแค่ตานี้ธรรมดาก็ใหญ่โขแล้วครับเพราะว่าอะไรครับ สมมติขาวหนีตรงนี้นะครับหนีไปยังไงก็ได้หนีไปนะครับหนีนะหนี ครับเราก็ มีโอกาสจะมา ปิดล้อมเห็นไหมครับปิดล้อมตรงนี้ก็กินไปใหญ่ๆนะ กับ สมมติขาวหนีไปทางนี้นะ สมมติเราอาจจะไม่ต้องไปเล่นไอ้2เม็ดนั้นก็ได้นะ แล้วก็ปิดล้อมไปเลยครับเพราะว่ากลุ่มเรามันเชื่อมกันหมดแล้วมันแข็งแรงมากแล้วนะ โอ้โหถ้าได้โจมตีตานี้มันโหดร้ายมากสำหรับขาวนะครับ ต้องดิ้นกันสนุกสนานเลยนะ ถ้าดิ้นหนีแบบธรรมดาสามัญก็ยิ่งจะแบบ ก็โดนปิดล้อมโดนค้ากำไรเข้าไปใหญ่นะอันนี้อีกเนี่ย นะฮะ คือ ไอ้ อะไรอะหมากดำมันก็ โอเคหมากขาวมันอาจจะไม่ได้ตายง่ายๆนะครับแต่ว่าหมากดำมันจะได้เล่นตรงกลางกระดานเยอะเลยไง นะครับแล้วมันจะมีผล แบบ สะท้อนไปทั่วกระดานเลยนะครับเป็นรัศมีรอบวงอย่างนี้เลยนะแบบ เพราะว่าหนีไปอย่างนี้ใช่ไหม อาจจะหนียังไงก็ได้นะครับพอ หมากดำมันแข็งแรงแล้วอะ นะ หมากดำมันแข็งแรงแล้วนะครับ หนีได้ไม่ได้ไม่รู้นะ นะครับ นี่ก็ สละหมากนิดนึง อย่างนี้ ปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย อาจจะแบบ สมมุติว่าขาวมารอดแล้วกันนะครับเห็นไหมเราจะเห็นว่า มันจะส่งผลนะมาที่กลุ่มขาวโดยรอบเลยนะครับมันทุกกลุ่มในกระดานโดยรอบเลยเช่น ตาต่อไปก็เล่นตานี้ได้เห็นไหม มีอะไรมีจุดอะไรให้ขาวให้ดำได้เข้าได้ออกได้แบบโอ้โหทำให้กลุ่มขาวมันแบบ พังอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะเลยนะครับ ต้องถ้าตัดสินใจถูกเนี่ยมันจะส่งผลแบบ ต่อการเล่นทั้งกระดานนะจนจบเกมเลยนะครับถ้าเล่นวางหมากถูกในช่วงกลางเกมนะฮะ ว่าเม็ดไหนมันสำคัญกันแน่นะควรเล่นไม่ควรเล่นนะครับ มา ต่อไปกันต่ออีกนิดนึงเนาะดูตามเกมจริงปึ้งปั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 ง นะฮะโอเคอ่ะ โอ้ ฆ่าดำ ก็ ขอจบ คลิปที่2เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพอรู้สึกว่าตอนนี้ต้อง เตรียมตัวไปทำงานแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ความรู้เยอะอยู่แล้วครับเพราะเมื่อกี้ช่วงกลางเกมนี่คือถือว่าเป็นการคอมเมนต์ที่เป็นจุดไฮไลท์ของเกมเลยนะครับการ เอาความได้เปรียบนะครับด้วยการเล่นตาม้าเข้ากลางกระดานนะโจมตีเข้ากลางกระดานมานะครับเนี่ยตานี้เลยนะ นี่เราต้องจำไว้ให้ดีนะครับนี่ <laughs> มันมีตาเล่นง่ายๆที่ทรงพลังแบบนี้อยู่นะครับนี่คือ นะครับ ไม่ต้องไปโจมตีนะครับเล่นตานี้เลยนะเล่นตานี้เลย ตุ้มไปเลยนะครับเล่นตานี้เลยโจมตี2กลุ่มตรงกลางพร้อมกันไปเลยนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ